วิธีการทำความสะอาดเครื่องบดกาแฟ ยกโถออกตักเมล็ดกาแฟที่ค้างอยู่ด้านในนะครับ ออกให้หมดเลย ตัวกาแฟที่อยู่ในโถเราสามารถที่จะเทกลับเข้าถุง ถ้าลองสังเกตดูเนี่ยมันจะมีเมล็ดกาแฟเนี่ยที่อยู่ด้านใน ให้เราทำการบดทิ้งให้หมดเลยพวกนี้ โดยผมจะกดแมนนวล เสร็จปุ๊บนะครับผมให้เราทำการคลายสลักน็อตตัวนี้ออกให้หมดเลย ใช้ไขควงนะครับผมหมุนตัวนี้ออก หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปก่อน วนไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จปุ๊บ พอเราถอดออกมาอย่างเงี้ย มันก็จะมีตัวฝานะครับผมที่ติดกับเฟืองเนี่ย ครอบ อยู่อีกทีหนึ่งให้เรายกขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราปัดทำความสะอาดได้เลยนะครับผม ในส่วนของเฟืองแล้วก็ในส่วนของตัวด้านในนะครับ แล้วเราก็ใช้ที่เป่าลมนะครับ เป่าเศษผงกาแฟออกเนาะ ซึ่งระวังด้วยนะครับ ระวังเข้าตา วิธีใส่กลับนะครับผมอย่าลืมนะ มันจะมีสปริง3ตัวตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว ให้เราทำการใส่เข้าไป แล้วเราก็หมุนกลับนะครับผมด้วยวิธีการ ทวนเข็มนาฬิกาเหมือนเดิม หมุนไปจนมันแน่นนะครับ เนี่ยมันหมุนต่อไม่ได้แล้ว ให้เราดูนะครับผมในส่วนของตรงนี้เราจะไม่ทำให้เฟืองมันประกบจนเกินไปแน่นจนเกินไปนะครับ เสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ให้เราหมุนกลับไปที่เลข0เนาะ เท่านี้เราก็กลับมาใช้งานเครื่องบดของเราได้แล้วครับ ไขน็อตกลับเข้าไปที่เดิมเนาะแล้วก็คลายสลักออกเพื่อที่ได้หมุนเบอร์ตามที่เราต้องการได้ นะครับหลังจากนั้น ให้เรา เสียบโถกลับเข้าไปที่เดิมปิดฝา ดึงตัวโถกาแฟนะครับผมที่กั้นกาแฟแล้วก็เครื่องบดไว้ แล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ วิธีการเซตค่าเบอร์บดนะครับผมหรือเรียกอย่างว่าเซตเวลาเบอร์บดก็ได้นะครับโอเควิธีการง่ายๆก็คือให้เรากดค้างไม่ว่าจะเป็นรูป1แก้วหรือ2แก้ว นะครับมันก็จะเป็นเลขกระพริบแบบนี้เนาะทีนี้ให้เราทำการลด หรือเพิ่ม นะครับ ก็แล้วแต่โดยเฉลี่ยนะครับผม6ถึง 6.5 นะครับผมจะได้ปริมาณอยู่ที่ประมาณ18 กรัมนะครับ โอเคส่วนรูป1แก้วนะครับผมแนะนำว่าเราสามารถที่จะตั้งให้เป็น18 กรัมด้วยกันเลยก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้ชงกาแฟร้อนนะครับเราก็ใช้2แก้วอย่างเดียวนะครับผม